ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วย มาอยู่กับ City Smash แปลว่าเกมทำลายล้างเมือง มาทำลายล้างเมืองกัน นี่ แล้วก็ ทำลาย เอือ โอเค อ้าว โฆษณาทุกคน โอเคโฆษณาหายไปแล้วทุกคน แล้วก็จะมาทำการทำลายเมืองโดยเจ้าหนอนน้อย เพื่อน หนอนน้อยมันกำลังฆ่าเพื่อน ไม่ ตาย ตายก็จมน้ำไป ยิงตรงไหนไม่ยิงอ่ะ เราจะทำแบบสมจริงที่นี่ สึนามิมากัน โอเคสึนามิมาแล้วบลูม พอดีเพิ่งตื่นนะ เพิ่งตื่น ทำลายเมืองกันต่อ มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก แล้วก็แค่มาทำลายเมือง เกิดสงครามเกิดขึ้นประเทศไทยยิงนิวเคลียร์ใส่แอฟริกาไปเลยที่สุด ตุ้ม ตัวนี้ไม่ต้องนี่มันยิงนะทุกคน ตัวนี้ ลูกกระสุนมันยิงนะตรงนี้ มันยิงใส่เรา เอื้อ แล้วมันก็ยิงฐานตัวเองงง เมื่อมีเครื่องทิ้งระเบิดลงมาก็โดนยิง โอมโตมโตม ยิง ทุกคนดูมายากลนะ เข้าไปในทางนี้นะทุกคนมายากล นี่ โอเคคลิปก็มีประมาณนี้แล้วกันเพราะมันจะยาวเกิน บทส่งท้ายบทส่งท้าย โฆษณาเป็นบทส่งท้ายนี่บทส่งท้าย แหลกเกิน หายน้ำมาแล้ว โอเคคลิปพอจบ